สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าทำไมเขาถึงให้ปลูกทุเรียนเว้นระยะห่างกันไม่ให้ปลูกชิดกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวอย่างกันเลยนะครับ มาดูทุเรียนสองต้นนี้ ปลูกระยะห่างกันประมาณหนึ่งวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างมีต้นมะไฟติดอยู่นะครับ ห่างกันไม่ถึงวา ฝั่งนี้ก็มีต้นสักนะครับ ต้นสักค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีต้นมะค่าธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ถ้ามีต้นไม้ต้นอื่นอยู่ติดกันนะฮะ กิ่งด้านข้างจะไม่ค่อยออกนะครับ ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ติดกับต้นมะค่า กิ่งของมะค่าก็จะมาคุมต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งใบมะค่าเขาก็ร่วงหมดนะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กิ่งจะไม่ค่อยออกมานะครับ ดูได้เลยนะครับ ธรรมชาติต้นไม้นะครับ ถ้าอยู่ติดกัน เขาจะไม่ออกกิ่งหากันนะครับ ถ้าออกมาก็จะไม่สมบูรณ์กิ่งเล็ก แล้วมาดูสองต้นนี้บ้างนะฮะนี่นะครับ ปลูกระยะหนึ่งวานิดๆนะฮะนี่นะครับ แล้วก็มีต้นมะไฟอยู่ด้านข้างด้วย แล้วดูต้นนะครับ กิ่งไม่มีออกเลยนะครับ นี่นะครับเขาจะสูงชะลูดขึ้นไปนะครับ ดูนะครับ นี่แหละนะครับ ที่เขาว่าทำไมถึง ให้เราปลูกห่างๆกันนะครับ ตอนเล็กอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าต้นโตแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่มีกิ่งออกด้านข้างเลยนะครับ ดูต้นนี้ เห็นไหมครับ จะโค้งไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนมีต้นสักคุมอยู่นะครับ มีกิ่ง ของต้นสักนะครับ ปกคลุมอยู่ เขาก็เลย บิดตัวนะครับ บิดต้นนะครับ ออกไปทางนู้นนะครับ ดูนะครับ ถ้าใครจะปลูก พยายามเอาต้นไม้ด้านข้างออก ไม่งั้นโตมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะไม่เป็นทรงพุ่ม จะสูงชะลูดเรียวนะครับ นี่ ดูจากสามต้นนี้ได้นะครับ ต้นนี้ก็ใกล้ต้นมะค่า อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งที่ใกล้ต้นมะค่าก็จะไม่ ออกกิ่งนะครับ จะออกอีกด้านหนึ่งนะครับ ออกก็ออกไม่เยอะ ไม่เป็นทรงพุ่ม ฝั่งนี้นี่นะครับ โค้งเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่า ต้นนั้นก็จะตรง แต่ว่าไม่มีกิ่งก้านนะครับ อ่า ใครจะเริ่มต้นปลูกทุเรียนก็ ที่เขาบอกไว้นะครับ ประมาณ เก้าเมตร หรือว่าสิบเมตรนะครับ เพราะว่าพวกนี้อนาคต ถ้าปลูกใกล้กัน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอกิ่งไม่มีผลผลิตก็ น้อยตามไปด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ก่อนจะลงมือปลูกทุเรียนนะครับ เขาเรียกว่า ซื้ออนาคตนะครับ ถ้าใครจะปลูกก็ เว้นระยะห่างเข้าไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ